โอเค พี่ซีเจอกันตอนเช้าทำไงคะ
เจอกัน สวัสดี
สวัสดีครับเดี๋ยวเรามาร้องเพลงทักทายกันก่อนโอเคไหม
ค่ะ เราเพื่อนกันก่อนโอเค
ไป สวัสดีวันนี้พบกัน
สวัสดีวันนี้พบกัน ใจ
สุขใจพันฉันได้พบเธอ
กัน ใจพบเธอ โอ้ลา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 
โอลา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 หันมามองนกโอลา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 
ลาลา ลา ลา
โปรดชูมือถ้าครูจะเอ่ยชื่อใคร
ว่า เรา ชื่อใคร
อ้าว
ว่าชูไว้
โปรดชูไว้ ถ้าใครจะเอ่ยชื่อเราหมุนมือ
ชื่อเรา เรา
ระวังตัว
ให้ดี
ให้ดี เก็บมือ
เมื่อเสีย
สิเรา แล้วฟังคุณครูเรียกชื่อต่อไป
เชื่อต่อ ใจ
พี่ซีมาหรือเปล่าถ้ามาส่งเสียงเร็วไวพี่ซีมาไหมครับ
เงิน มาครับ
มาครับแนะนำตัว
ผมชื่อคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับ
ผมชื่อเด็กชายกิตราไทยสูงเนิน ชื่อเล่นสี เป็นเด็กผู้ชายขอบคุณครับ
โอ้โห
เออ
พี่ซีนั้นเก่งเหลือเกินโอเคสวัสดีครับ วันนี้
วันนี้
เราจะมาเรียนอะไรกันเอ่ย
จะ ถูบ้าน
เราจะมาเรียนการถูพื้นถู
การถูพื้น
ใช่ครั้งที่แล้วเรา
ตอนที่แล้ว
กวาดบ้านไปแล้วใช่ไหมครับ
วันเดียวครับ
วันนี้เราก็จะมาถูพื้น
ถูพื้น
พี่ซีพร้อมจะถูพื้นไหม
พร้อมแล้ว
แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปถูเราจะมาเรียนรู้อุปกรณ์กันก่อน
อุปกรณ์การก่อน
มีอะไรบ้างมาดูกัน
มีไม้ถูพื้น
อันแรกคืออะไรคะพี่ซีอันนี้เรียกว่า
ไม้ถูพื้น
ไม้ถูพื้
พื้น
น อันที่สองเรียกว่า
ถังน้ำ
ถังน้ำใช้สำหรับใส่น้ำ
ใส่น้ำ
เพื่อที่จะทำอะไรเอ่ย
ถูพื้น
ใช่ครับและอย่างที่สาม
น้ำยาหม้อน้ำ
น้ำยาถูพื้น
น้ำยาถูพื้น
เวลาใส่จะได้หอมหอม
หอมหอม
พื้นเราก็จะสะอาด
สะอาด
ใช่ครับมีทั้งหมดกี่อย่าง สามอย่าง
สามอย่าง
อย่างที่หนึ่งเรียกว่า
ไม้ถูพื้น
ไม้ถูพื้น อย่างที่สองเรียกว่า
ถังน้ำถูพื้น
ถังน้ำถูพื้นและอันที่สามเรียกว่า
น้ำยาถูพื้น
น้ำยาถูพื้นโอ้โหเก่งมากก่อนอื่นเราจะถูพื้นเราจะต้องกวาดบ้านให้เรียบร้อย
เราจะถูพื้น หมดแล้วเรียบร้อย
ซึ่งเรากวาดแล้ว
หมดแล้ว
เดี๋ยวเราจะถูเราเติมน้ำเปล่าลงไป
เราเดินลงไป
หลังจากนั้นเราก็ใส่อะไรคะพี่ซี
ใส่น้ำยาถูพื้น
อ้าวใส่พี่ซีเทใส่นิดเดียว
ใส่นิดเดียว
คร บใส่น้ำยาถูพื้นนิดเดียว
อย่าใส่เยอะ
อย่าใส่เยอะเอาใส่เลยครับเทครับ พอใส่ถังน้ำโอเคปิดฝา ปิดฝาให้สนิท โอเค เดี๋ยวเราจะถูพื้นเดี๋ยวครูนกจะถูให้ดูก่อน
ดูให้ดูก่อน
ครับผมเดี๋ยวเราจะสาธิตการถูพื้นนะครับ
ตาที่ตาดูพื้นนะครับ
เดี๋ยวเก็บเก้าอี้แป๊บนึง พี่ซีพร้อมไหม
พร้อมแล้ว
โอเคครับ อย่างแรกนำไม้ถูพื้นไปจุ่มใน
แล้ว ไปจุ่มน้ำ
น้ำ อย่างที่สองนำอะไรมาครับ
ปาดแห้ง
มาปั่นแห้งๆนับ1 ถึง 10นะพี่ซีนับ
หนึ่ง
1นับ
สอง
2 นับ
สาม
3นับ
สี่
4นับ
ห้า
5นับ
หก
6นับ
เจ็ด
7นับ
นับแปด
8นับ
นับเก้า
9นับ
นับ10
10โอเคหมาดหรือยังนะ หมาดแล้วอ้าว จากนั้นเราจะถูด้านใน
ด้านใน
ออกไปด้านนอก
เอาไปด้านนอก
เดี๋ยวคุณนกถูให้พี่ซีดูก่อน ถูจากด้านใน
ถูจากด้านใน
ถูให้ ถูแบบนี
แบบนี้
้ ใช่ครับนี่ถูจากด้านใน แบบนี้พี่ซีทำได้ไหมครับ
ทำได้
ทำได้ใช่ไหม
ทำได้ครับ
ถูใต้โต๊ะให้เรียบร้อย
เรียบร้อย
ครับผมอันนี้ครูนกสาธิตให้พี่ซีดู
ดูใส่ที่ดู
ต่อไป พี่ซีต้องทำไม
ถูข้างนอก
ทำเอง มาลองดูพี่ซีจะทำได้ไหม
ทำได้
ทำอะไรก่อนครับอย่างแรก
เอาเลยครับถูบ้าน
ตอนแรกต้องทำอะไรจุ่ม
จุ่มน้ำ
จุ่มน้ำโอเค ต่อไปปั่นมาด นับถึงเท่าไหร่นะ
นับ1 ถึง 10
โอเคเริ่ม
หนึ่ง
1
สอง
2
สาม
3
สี่
4 5
นับ ห้าหก
6
เจ็
7
ดแปดเก้า 10
โอเค มาได้ยัง ปิดล็อก โอเคมาเรามาถูกันถูจากด้านใน ถูจากด้านในออกไปด้านนอกพี่ซีถูจากสองมือ โอเค ถูแรงๆ ถอยลงไป ถอยลง ตึ๊บ แล้วพี่ซีก็ถูถอยลงไปโอเค ถอย ถู ครับถูเลย ถอยออกไปข้างนอกโอเคถูตรงนี้ ถูให้สะอาดหันหน้า แบบนี้ โอเค แล้วก็ถอยหลังมาถูแล้วก็ถอยหลังจับสองมือ โอเค โอเคถูเลย ครับเราต้องถูถอยหลัง ถูมาถูให้สะอาดกดแรงๆถูจะได้สะอาด
เรียนไม่ค่อยค่ะ
กดแรงๆครับ
เราตั้งใจเรียน
ใช่ครับตั้งใจเรียนถูบ้าน
ถูบ้าน
ถูมาถูมาตรงนี้ถูตรงนี้ด้วย ถูจับสองมือพี่ซีจับสองมือโอเค ถอยลงไปถอยอีกถูอีกถูอีก ทีนี้ มันหมาดแล้วเดี๋ยวเรามาจุ่มน้ำอีกหนึ่งครั้ง
หนึ่งค่ะ
นับหนึ่งถึงก็ได้เหมือนเดิม
1 1 ถึง 10
เหมือนเดิมโอเค เสร็จกด
1 2 3
2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค
4 5 6 7 9 10
มาถูตรงนี้ ถู พี่จับเองถูถอยหลัง โอเคถูมาเลย ถูให้สะอาด กดแรงแรง โอเคแรงๆเท้าไม่ต้องกดแต่มือ โอเค โอเคถูเลย ครับ หันมาด้านนี้หันพี่ซีหันมาหาคุณนกถอยหลังมาหาคุณนก โอเค ถอยถู โอเค ถอยมาอีกถอยหลังมาถอยหลังมา โอเค โอเคพี่ซีทำได้ไหมครับ
ทำได้ครับ
ทำได้ใช่ไหมถูอีก โอเค เดี๋ยวเราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาน้ำไปทิ้งแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
อะไรพี่ก็
เรามาสรุปผลการเรียนกันก่อน
ยังก่อน
โอเคมาพี่ซีมาให้คุณนกพี่ซียกเก้าอี้มา เดี๋ยวเราจะทบทวน
การ
โอเค พี่ซีนั่งลง เมื่อกี้เราทำอะไรไป
ถูพื้
ถูพื้นพี่ซีทำได้ไหมคะ
ทำได้ครับ
ทำได้เก่งไหม เก่งมาก ถ้าอยู่ที่บ้านพี่ซีสามารถช่วยใคร
ช่วย
ช่วยคุณแม่
ช่วยคุณแม่
ถูพื้นได้ไหม
ถูพื้นได้
ถูพื้นได้ใช่ไหมครับ
ถูพื้นได้ครับ
โอ้โหวันนี้พี่ซีเก่งไหมครับ
เก่งครับ
เดี๋ยวต่อไปครั้งหน้า
นะ
คุณนกจะให้พี่ซี
ให้พี่ซี
ถูด้วยตนเอง
ด้วยตนเอง
โดยที่คุณนกไม่บอก
ที่หนูไม่บอก
พี่ซีจะทำได้ไหมครับ
ทำได้
ทำได้ เดี๋ยววันนี้กลับบ้านไป
กลับบ้านไป
ช่วยคุณแม่ทำอะไร
ถูพื้น
ถูพื้นแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอด้วย
ส่งให้ใคร
ส่งให้ครูโน
ใช่ครับเป็นการต่อยอดนะคะ
ต่อยอดนะคะ
เอาโอเค วันนี้พี่ซีเก่งมากๆตบมือให้ตัวเองก่อน โอ้โหสุดยอดอ่ะเดี๋ยวเราเสร็จจากนี้เดี๋ยวเราจะเอาน้ำไปทิ้งนะคะแล้วก็ล้างมือให้สะอาด
ล้างมือให้สะอาด
โอเคอ้าวขอบคุณ
ครั
ครับโอเคเก่งมากมาพี่ซีเก็บของ